สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทางช่อง YouTube ทุกๆท่านนะคะ วันนี้พบกันละไมเช่นเคยค่ะ ทางช่อง YouTube นะคะ วันนี้ละไมจะพาทุกท่านนะคะ ไปทำบุญที่วัดศิริสว่างค่ะ ไปถวายสังฆทานนะคะ น้ำดื่มปัจจัยแล้วก็ผลนะคะ
กล้าหาญเหมือนกับฉัน
เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
ฉันไม่กลัวเลยสักนิด
วัดบ้านสว่างนะคะ อยู่หมู่สิบ ตำบลหนองเชียงทูน อำเภอปรางกูจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ตอนนี้ทางวัดก็ได้มีการสร้างอุโบสถหลังใหม่นะคะ ก็ขอเชิญชวนญาณุศิษย์ทั้งหลายของผู้ใจบุญนะคะ ที่จะร่วมทำบุญกับวัดศิริสว่างนะคะ เดี๋ยวละไมจะพาทุกท่านมาที่ศาลานะคะ นี่เป็นศาลาฉันข้าวนะคะของพระ แล้วก็ทำพิธีกรรมทางศาสนาของวัดศิริสว่างนะคะ ดิฉันก็จะมาถวายสังฆทาน เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวนิมนต์ท่านเจ้าอาวาสมา
สังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิขอความเจริญรุ่งเรืองแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดสิ้นกาลนานเทอญ ปัจจุบันนี้มีอาตมาภาพพระครูประภาสโชติวรคุณเป็นเจ้าอาวาสวัดศิริสว่างเจ้าคณะตำบลหนองเชียงทูนเขตสองที่ได้มารับตำแหน่งตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าเป็นต้นมาจนวัดแห่งนี้ได้ก่อสร้างอุโบสถหลังที่ผ่านมาเป็นหลังแรกตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ได้สร้างขึ้นมา เป็นอุโบสถ ที่ ถืออิฐฉาบปูนแล้วก็ชั้นบนของหลังคา เป็นหลังคาไม้เป็นโครงไม้ดังนั้นในระยะเวลาตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสิบสี่เป็นต้นมา ก็ได้ใช้ทำ สังฆกรรม ของพระสงฆ์ตลอดระยะเวลา เกือบห้าสิบปี ดังนั้นอุโบสถหลังเก่าก็จะต้องมีการผุพัง ไปตามกาลเวลาคณะกรรมการจึงได้มีมติ ซ่อมแซม ความเป็นไปได้แต่ว่าในเมื่อได้ เมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ทำการวางศิลาฤกษ์แล้วก็ได้เริ่มทำการก่อสร้างขณะนี้การก่อสร้างก็เพียงเป็นการเริ่มต้น ด้วยศรัทธาสาธุชน ในชุมชนบ้างตลอดทั้งคนทั่วไปตามกำลังศรัทธาการดำเนินการ ก็เป็นไปด้วยความราบรื่นแต่ว่าก็ สำหรับปัจจุบันนี้ก็เป็นที่รู้จักกันดีว่าขณะนี้หรือว่าปีสองปี ที่ผ่านมานี้เราเจอกับปัญหาโรคระบาดโดยเฉพาะโรค เชื้อไวรัสโคโรนา ได้แพร่ระบาดกันอย่างกว้างขวางก็ทำให้การกิจกรรมความเป็นบุญตลอดทั้งการทำบุญต่างๆก็มีการปรับเปลี่ยนไป บ้างตาม ตามที่คณะแพทย์หรือว่า ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้แนะนำ ได้ชี้แนะมาดังนั้น ทางคณะสงฆ์วัดศิริสว่างตลอดทั้งชาวบ้านในชุมชน จึงอยากจะขอเชิญชวนคณะญาติโยมผู้มีจิตศรัทธา ทั้งหลายทั้งใกล้และไกลหากว่ามีจิตศรัทธาพอที่จะร่วมบำเพ็ญกุศลในการก่อสร้างอุโบสถหลังใหม่ของทางวัดศิริสว่างขณะนี้ ยังขาดทุนทรัพย์อยู่อีกเป็นจำนวนมากดังนั้นจึงขอ บอกคุณเจริญพรไปยังท่านผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมด้วยช่วยกัน หากว่ามีเวลามีโอกาสก็ขอให้ได้ทำบุญร่วมกันฝากฝังไว้ใน พระพุทธศาสนาให้ ท่านทั้งหลายที่เป็นชาวพุทธได้อุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนา ให้ซึ่งเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวพุทธทั้งหลาย แล้วก็ขอให้วัดแห่งนี้ได้ดำเนินการก่อสร้างอุโบสถ ให้บรรลุมรรคผลตาม ที่ได้ปรารภหรือว่าตามที่ได้ตั้งจิตตั้งใจเอาไว้ก็ต้องขอ อนุโมทนาขอบคุณขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายและสากลโลกจงบันดาลให้คณะญาติโยมที่ได้มาร่วมทำบุญถวายสังฆทานในวันนี้ตลอดทั้งทุกคนทุกท่านจงมีอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณ อาธนาสารสมบัติอยากคิดจะทำสิ่งใดปรารถนาอธิษฐานสิ่งใดก็ขอให้ท่านจงมีได้ได้ประสบความสำเร็จ ยิ่งยิ่งขึ้นไปก็ต้องขอ อนุโมทนาเจริญพรขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ รับพร
ค่ะพบกับละไมนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากที่ได้ถวายทำบุญสังฆทานเสร็จแล้วนะคะก็อย่าลืมติดตามนะคะว่าละไมจะทำบุญที่ไหนมีผลงานอะไรบ้างให้ทุกท่านได้ชมนะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงเข้าพรรษาละไมก็จะทยอยทำบุญ เก้าวัดค่ะกดไลค์กดติดตาม ละไมเพื่อที่จะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ